สวัสดีครับช่องชบาแก้วนะครับผมนี่ครับ วันนี้ก็จะพา มากินที่ไหนครับ
หมูอิ่มค่ะ
หมูอิ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมนี่ก็เป็นร้านชาบูหมูอิ่มนะครับ ครับเราเดินไปกันเลย นี่ครับเข้ามาแอร์เย็นๆนะครับ ผมมีเพลงฟังนะครับ นี่ครับหลากหลาย นี่ครับสาวเจ๊ ครับนี่ครับผม บรรยากาศในร้านนะนี่เราก็จะมากินเป็น หมู229นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขีดสั่งนะครับ ผมว่าเอา แบบไหนบ้างนะครับ น้ำซุปก็มาเรียบร้อยนะครับ สั่งเป็นน้ำดำนะครับ นี่ พนักงานก็จะมาเสิร์ฟถ้วยจานนะครับ นี่ครับสาวเจ๊ สั่งเลยครับผม นี่3ชั้นสไลด์หมูนุ่มด้วยนะครับ จัดไปครับ เป็นโซนน้ำอัดลมนะครับ มีน้ำเปล่า น้ำเก๊กฮวย น้ำอัญชันนะครับ นี่ก็เป็นขนมแล้วก็มีผักนะครับ นี่ครับ พริกกระเทียมแล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับที่ถ่ายให้ชมนะครับ ถ้าเป็นของทานเล่นเนี่ยต้องสั่งขีดสั่งกับพี่พนักงานอีกทีนะครับผมพวกซูชิพวกเฟรนช์ฟรายพวกไก่ทอดนะครับ เราต้องสั่งกับพี่พนักงานอีกทีนะครับ ระหว่างรอครับระหว่างรอหมูมาเสิร์ฟนะครับผมนี่ครับ ก็เป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกนี่ครับปลาหมึก แล้วก็จะเป็น ปลา เป็นปลาก็ลงไปเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หมูเด้ง หมูอันนี้อร่อยมาก อร่อยมากเลยเดี๋ยวต้องเอาลงทีละชิ้น เป็นหมูเด้งที่มี หมูเด้งมีข้าวโพดด้วย นี่เครื่องแน่นๆเลยนะครับ ใส่ลงไปแน่นเลยนะครับผมทั้งปูอัดทั้งหมูทั้งปลาหมึกนะครับ รีบน้ำรอหมูสุก ครับอันนี้ก็เป็นเกี๊ยวนะครับผมสั่งเกี๊ยวทอดมานะครับผม ครับโอ้โห เป็นหมี่หยกนะครับผมนี่ครับหมี่หยก ระหว่างรอหมูสุกนะครับ เป็นเกี๊ยวปูอัดนะครับผม อร่อยมากเลยครับ คำแรกครับผม โอ้โห อร่อยเลย
อันนั้นย่างหลายเอ็น
ก็จะเป็นแตงโมนะครับผม แล้วก็มีซูชิด้วยนะครับผม ถ้าน้ำจิ้มเนี่ยเราก็จะมาเอาที่โซนนี้เลยนะครับ นี่ครับ ครับ โอ้ ตัดหมูนะครับ หมูสุกแล้วนะครับ นี่ครับ ทั้งหมูทั้งปลาหมึกนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ นะครับผม ร้อนๆเลย เป็นเห็ดเข็มนะครับ ปลาหมึกครับ จิ้มน้ำจิ้มครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหมูนุ่มนะครับผม นี่ครับ หมูนุ่ม โอ้โห จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้เลย โอ้โห นี่ก็เป็นปลาหมึกครับผม นี่ครับ เอาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับ นี่ครับ
ชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้นะครับ ผมก็ชอบแบบนี้ นี่ครับ
ว่าอากาศบ่ดี
กินช็อกโกแลตนะครับผม บรรยากาศร้านนะครับผม วันนี้เราก็กินหมดแล้วนะครับผม กันครับ วันนี้นะครับผม ท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ